สวัสดีค่ะ Bunny เฟียค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Bunny พลอยฝน
อยู่กับ Bunny พลอยฝนละ
วันนี้เฟียก็เดินเข้าร้านหนังสือ C1 นี่ มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลย อันแรกเฟียจะเดินไปดูที่ shelf bestseller ก่อน 20 อันดับ แต่จริงๆแล้วเฟียมาซื้อหนังสืออะไรนะ บอกพี่เจ้าหน้าที่ไปละ ตอนนี้เหลือแค่พี่เขาหาหนังสือมาให้เฟีย เป็นหนังสือที่นานมากแล้ว ถ้าเกิดใครอ่านจะจำได้ จริงๆเฟียตั้งใจที่จะซื้อเป็นแบบ ทั้งชุดแล้วก็ส่งไปที่บ้าน แต่เรามา survey ก่อนเผื่อแถวนี้มีอยากได้สักเล่มหนึ่งไปอ่านเล่นๆก่อน เพชรพระอุมาอ่านไม่จบหรอก แต่ว่าตอนนี้ มีโจทย์จากทาง Playboy เขาอยากให้ เอาเกร็ดความรู้ที่น่าโอ้โหมาอย่างหนึ่งเฟียก็เลยนึกถึงหนังสือเล่มนี้ก่อนเลย ขอเอาเล่มนี้ไปจดเอาเกร็ดไปบอกเพื่อนๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเฟียบอกนะว่าเป็นหนังสืออะไร นี่ค่ะก็เป็นหนังสือ108ซองคำถามของเฟียนะคะ ที่เฟียบอกแต่แรกอ่ะ
ที่รักสั่งข้าวก่อน กินอะไรเหรอ
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง108ซองคำถามนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับการรวบรวมความรู้รอบตัว รวบรวมความรู้รอบตัวนะคะ จากหลังจากที่เราสงสัยซึ่งหนังสือเนี้ยมันเป็นคอลัมน์ในนิตยสารในหนังสือพิมพ์อะไรสักอย่างเฟียจำไม่ได้ละหรือเฟียจะเอาไปบอกเลยตอนนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนพลอยฝนหิวละ
หิวข้าวแล้วกินข้าวก่อนนะ